วันนี้มาตอบคอมเมนต์กรณีเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรนะคะ อันนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเราจะต้องทำยังไงนะคะ อันนี้จะขอแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือสมาชิกในครัวเรือนเป็นผู้ดำเนินการนะคะ แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งจะมีแบบคำร้องแตกต่างกัน การเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือนนั้น เราจะกระทำก็ต่อเมื่อ หนึ่ง หัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตนะคะ หรือในกรณีที่ สอง ก็คือ กรณีที่สมาชิกในครัวเรือนนะคะ มอบหมายให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งในบ้านเลขที่นั้นนะคะ เป็นผู้แทนในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และมีเหตุผลความจำเป็นในการเปลี่ยนก็อย่างเช่น หัวหน้าครัวเรือนคนเดิมป่วยติดเตียง ไม่ได้ทำการเกษตรแล้ว หรือว่าย้ายออกจากบ้านเลขที่ หรือไปทำงานต่างประเทศนะคะ อันนี้คือกรณีที่ สอง เอกสารหลักฐานประกอบที่จะต้องใช้ยื่นประกอบการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแบบคำร้องขอเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือน อย่างที่สองก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาบัตรประชาชนของทั้งสองคนที่แสดงว่าอยู่ในบ้านเลขที่เดียวกัน กรณีหัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตต้องแนบสำเนาใบมรณบัตรนะคะ ในเอกสารทุกแผ่นที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ต้องรับรองสำเนาถูกต้อง แล้วก็แนบมากับเอกสารชุดนั้น ในเอกสารนั้นจะต้องมีลายเซ็นผู้ที่ยื่นแบบคำร้อง หัวหน้าครัวเรือนคนเดิม ในกรณีที่ไม่ได้เสียชีวิต แล้วก็หัวหน้าครัวเรือนคนใหม่ที่จะมาเป็นแทน แล้วก็ลายเซ็นของผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตามที่เราอาศัยมีภูมิลำเนาอยู่ในที่นั้น เมื่อเอกสารทุกอย่างลงชื่อครบถ้วนถูกต้องแล้วก็นำมาส่งที่สำนักงานเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการเปลี่ยนแปลงให้นะคะ